สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เรามาสร้างรูปทรงปริซึมที่เป็นฐานสามเหลี่ยมกันบ้างนะคะ ซึ่งมีความสูงทั้งหมดอยู่ สิบ เซนติเมตรค่ะ วิธีการสร้างค่ะ มี สาม step step ที่ หนึ่ง ค่ะ ไปที่การกำหนดหน่วยก่อนนะคะ หน่วยวัดก่อนไปที่เมนูเมนู Windows นะคะ เลือกคำว่า Model Info ค่ะ หลังจากนั้นไปที่ Unit นะคะ แล้วก็เปลี่ยน Format ตัวนี้เป็นแบบ Decimal และสังเกตว่าตัว Length ก็คือความยาว Area พื้นที่นะ Volume ก็คือปริมาตรนะคะ ตัวนี้เป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรหรือยัง ถ้ายังไม่เปลี่ยนเราสามารถที่จะคลิกตรงมุมนี้นะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบได้เลย ตอนนี้เราจะกำหนดเป็นเซนติเมตรนะคะ เราเปลี่ยนหน่วยเป็นเซนติเมตร ส่วนด้านข้างค่ะจะเป็นจำนวนทศนิยมที่เราต้องการจะให้แสดงผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สอง ตำแหน่งหรืออาจะ หนึ่ง ตำแหน่ง แล้วก็สามารถจะเปลี่ยนรูปแบบนี้ได้เลย แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์ ตำแหน่งนะคะ ใช้จำนวนเต็มนะคะ อพอเปลี่ยนเรียบร้อยค่ะ step ที่ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกปิดได้เลย step ที่ สอง ค่ะ เราจะวาดรูปที่เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติก่อนนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นตัวเครื่องมือที่จะใช้อะค่ะ ก็คือตัว polygon หรือเราสามารถที่จะใช้ตัว circle ก็ได้ แล้วเรามากำหนดไซส์เอานะคะ ว่าไซส์ก็คือด้านข้างเนี่ยมี ทั้งหมดกี่ด้านนะคะ สาม ด้าน สี่ ด้าน ห้า ด้านนะคะ ตอนนี้เราจะใช้ตัว polygon ค่ะ คลิกเข้าไปที่ polygon แล้วสังเกตว่าตอนนี้ไซส์ด้านล่างนะคะ มันจะอยู่ที่ หก หรือตัวเลขอื่น แต่เราต้องการ สาม เพราะฉะนั้นคลิกที่ polygon แล้วกรอก สาม enter ค่ะ เราก็จะได้รูปที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ คลิกจุด origin หรือตำแหน่งที่เราต้องการวาดนะแล้วก็ลากออกไปแบบนี้นะคะ อันนี้คือ step ที่ สอง ค่ะอ่า step ที่ สาม ค่ะทำให้มีมิติมากขึ้น แล้วก็ใช้เครื่องมือ push pull ตัวนี้นะคะ ในการคลิก แล้วก็เลือกวัตถุค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นการยกขึ้นลงแบบนี้ push pull แบบนี้นะโดยที่เรากดเมาส์ค้างไว้ก็คือเราไม่ได้ fix ความหนาหรือความเป็นมิติของมัน หรือตัว distance ของมัน เราสามารถทำอย่างนี้ได้เลย ซึ่งตัวนี้สังเกตดูว่า distance จะเปลี่ยนไป แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะกำหนดความหนาของวัตถุนะคะก็คือสามารถที่จะกำหนดตัวเป็นตัวเลขได้นะโดยการคลิกที่วัตถุแล้วก็ขยับขึ้นค่ะ ขยับขึ้นลักษณะแบบนี้นะคะ โดยที่ขณะที่เราขยับขึ้นเราจะไม่กดเมาส์ค้างไว้ หลังจากนั้นมากรอก distance อย่างเช่นต้องการเป็น ยี่สิบนะแล้วก็กรอก ยี่สิบ แล้ว enter ค่ะ ความหนาของวัตถุตัวนี้ก็จะเป็น ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้รูปทรงแบบนี้ออกมานะคะ หรืออ่าอีกรูปแบบหนึ่งเราต้องการสร้างที่มันเป็นแนวนอนบ้างนะคะ เราก็คลิกที่ polygon แล้วสังเกตว่าไซส์ของเราเป็นเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่สามอ่าเพราะฉะนั้นเราจะสร้างที่ สาม เพราะฉะนั้นก็คลิกสามารถคลิกแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวที่เป็น push pull ตัวนี้ค่ะ ในการดึง อ่าสามสิบอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออ่ารูปทรงสามมิติที่เป็นฐานสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ